อ่ามาเล่พี่หลวงจงกินข้าวเตียงแล้วพี่น้องเออวันนี้ไม่มีไรมากครับเนี่ยเนี่ยมาเล่ตาไอ้ร้อยพี่น้องเออพี่หลวงจมพี่หลวงจงต้มเตะใจใจบัวกับกับปลาตูมันเล่ตาพี่น้องใจเปล่าน่วงพี่น้องเออยวบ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 เลยเล่ตาครับใจต้มแก๊กกันพี่น้องเล่ตาครับนี่ออกเปรี้ยวเปรี้ยวมันมันพี่น้องเออจัดได้แรงออกพี่น้องเอ้ยเนี่ยเล่ตาครับ แล้วก็พี่หลวงจงตอดเนื้อแดดเดียวครับ แล้วก็น้ำจุบตำมั่งพี่น้องเออจุดยอดเลยเล่ตาพี่หลวงจงติ้มเดี๋ยวเจย น้ำจุบตำมั่งเปรี้ยวเปรี้ยวเลยตาครับร้อยพี่น้องเออ แล้วก็มีปักนอกครับปักจดเปพี่หลวงจงไปอ้ามาจากในป่าครับ จากไปอ้ามาจากในป่านี่พี่น้องเล่ตานี้เล่ตาครับ ไอ้ลูกลูกโป้ครับลูกโป้ แล้วก็มีปักกูด แล้วก็มีปักกะแยงพี่น้องเออ ไอ้แล้วก็มีจอมเมาครับเดี๋ยวก็มีเปกากับควักเปกา หยดย่มพี่น้องใบราปักวก แล้วก็หยดกอกพี่น้องเออ แล้วก็หยดเตวครับหยดเตวแล้วก็มีลูกโดดครับแล้วก็ลูกเนียงกระมันพี่น้อง อืมเลยนะครับ จุดหยดเลยครับ ไม่ต้องพูดได้มากพี่น้องเออมากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าวันนี้พี่หลวงจงเปิบเหลาครับเปิบเหลาล้างมือค้อนครับล้างมือให้เรียบร้อยจ้าฮัดครับไอ้จ้าฮัดเรียบร้อยครับก่อนกินข้าวพี่น้องเอออ่าเจ็ดเรียบร้อยครับเดี๋ยวพี่หลวงจง จานก่อนจานก่อนพี่น้องเออจานในถ้วยก่อนว่าในถ้วยข้าวกับเลตานี้ ไอ้ยา ใช่บัวพี่น้องเออเหลยวบยวบเลยครับ อืม ปลาไปจักตัวครับพี่หลวงจงลองจิ้มน้ำแหลกก่อนนะพี่น้องนะจิ้มน้ำแหลกก่อน สุดยอดเลยครับพี่น้อง จัดร้อยนัดมากครับไม่ต้องปูดได้มากินข้าวว่า อืม ลูกโป้พี่น้องเอ้ย เล่น้ำจุบตำมั่งก้องพี่หลวงจงแต่พี่น้องนี่ อืม เอาเนื้อเด็ดเดียวเฮ็ดครับ อืม ปักไก่แย่งพี่น้องเอ้ย ปักไก่แย่งครับ ก้าวกับพี่น้องปักไก่แย่งครับเอ่อ น้ำจุ๊บตำมั่งครับ มันออกเปรี้ยวๆมันๆพี่น้องเออ เพราะว่าพี่หลวงจงได้ทำแก้กันกับ โรยบางๆ สุดยอดเลยครับ ต้มเมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต้มเมาโปโลครับต้มเมาในป่าตัวร้านปิดเป้พี่น้องเอ้ย ปลาทูมันพี่น้องมันน่ากินครับ อืม ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่ติดตามที่กดหัวใจที่ให้กำลังใจพี่หลวงจงมาตลอด อย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์ให้พี่หลวงจงด้วยครับ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องนะหวัดดีครับป้อมหวัดดีครับ